เอาละครับก็สวัสดีวัยรุ่น เอช เอส ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Hotel Hideaway ครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวห้อง วี ไอ พี นะฮะว่ามีของอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวมันจะมีอ่า feature ใหม่อัปเดตเข้ามาใน patch หน้านะครับอ่ะครับทุกคนครับหน้าตาอัปเดตถัดไปก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสอง feature หลักๆ มีปฏิทินอีเวนต์นะครับหน้าลิฟต์จะมีปฏิทินอีเวนต์ใหม่นะครับเหมาะสำหรับการติดตามดูสิ่งของที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ เอ็กซ์ พี การแข่งขันแบบกลุ่มนะครับ เอ็กซ์ พี แข่งขันแบบกลุ่มเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนเราจบการแข่งขันเนี่ยเราจะได้ เอ็กซ์ พี นะครับก็เหมือน อี เอ็กซ์ พี ทั่วไปนะครับก็จะมีแบบว่าถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะถ้าให้ผมเดาตอนเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าอ่าเป็น ranking นะครับของแก๊งนะครับเหมือนแบบว่าเป็นเลเวลครับแบบเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับส่วนอีเวนต์เนี่ยปฏิทินอีเวนต์อันแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นอ่าอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่สำหรับแบบว่าการติดตามก็เหมือนแบบว่าร้านค้าครับทุกคนครับเนี่ยเหมือนร้านค้าเนี่ยเลยอะเวลาแบบเราเข้ามามันก็จะมีร้านค้าตรงนี้เนี่ยซึ่งเวลาเราหาอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นคือแบบว่าจะเอาร้านค้าของ map ต่างๆเนี่ยมาลงไว้จุดนี้อ่ะก็จะเหมือนกับอีเวนต์ของปฏิทินนะครับทุกคนครับอ่าตอนนี้ patch ล่าสุดของเราเนี่ย สามจุดห้า นะครับผมว่า patch หน้ามาแน่นอนนะครับทุกคนก็รอดูได้นะครับหน้าตาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูของในรถเข็นวันวาเลนไทน์กันนะครับทุกคนครับตอนนี้ก็มีเสื้อที่เข้ามาใหม่นะครับอ่าเป็นเซ็ตคนไร้หัวใจอันนี้ผมน่าจะรีวิวไปแล้วเนาะนี่นะครับทุกคนครับหมวกช็อกโกแลตหวานอร่อยนะอันนี้ก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน เออหนึ่งหมื่นแปดพัน ทองนะครับทุกคนครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับทุกคนครับอ่าส่วนรองเท้ารองเท้าก็จะมีอ่าคู่หู dynamic นะครับอันนี้ผมซื้อไปแล้วประมาณไม่กี่พันนะทุกคนนะอ่าแล้วก็หน้าคนอกหักอันนี้ผมน่าจะรีวิวไปแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูหน้ากันบ้างหน้าหน้าก็ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะครับหูก็เหมือนเดิมโครงหน้าก็เหมือนเดิมสีผิวก็เหมือนเดิมนะครับเฟอร์นิเจอร์นี่ผมรู้สึกว่าจะเหมือนเดิมเลยนะฮะทุกคนครับจะมีแค่สุดที่รักของฉันเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับสีก็เหมือนเดิมเลยนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนพื้นหลังของโปรไฟล์เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับแต่วันนี้ผมจะมาซื้อพื้นหลังแบบว่ากุหลาบโรแมนติกนะฮะเดี๋ยวผมซื้อเลยดีกว่า เอาทำไมผมซื้อไม่ได้อะ ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว เจ๊ทุกคน อย่างสวยอะทุกคนดิผมผมชอบตรงอย่างหนึ่งเว้ยคือมันจะมีแบบว่าแบบกุหลาบแบบโรยอะทุกคนแบบเท่มากๆเลยครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอ่าของ วี พี ด่านฟ้ารุ่งอรุณกันดีกว่าครับไปกันครับด่านฟ้ารุ่งอรุณนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยแบบว่าอยากให้พี่เนี่ยไปแบบเออพี่ช่วยไปดูแบบห้อง วี ไอ พี หน่อยว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างวันนี้เนี่ยผมก็แบบว่ามีเวลาก็แบบจัดเลยแล้วกันนะทุกคนครับหัวเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับยังเหมือนเดิมอย่างที่ผมแบบว่ารีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเสื้อกันนะครับเสื้อเนี่ยจะมีสักปีกนกบนหลังนะครับทุกคนครับนี่เสื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีแบบมีรอยสักด้านหลังนะครับทุกคนครับ เหมือนแบบใส่ชุดกับด้านเลยทุกคน อันนี้ก็ แปดร้อย เพชรนะครับทุกคนครับ ก็ซื้อกันได้นะฮะ อ่า แล้วก็เสื้อลายลูกไม้นะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เพชรนะครับทุกคนครับ อ่า หลักๆก็จะมีประมาณนี้ เสื้อคลุมผงดาวนะครับทุกคนครับ สองหมื่นสองพัน ทองนะครับทุกคนครับ แล้วก็สายรัดหน้าอกดีไซเนอร์นะฮะทุกคนครับ อันนี้ก็ สองหมื่น ทองนะครับ แล้วก็เสื้อ See Through Me Class นะฮะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ทองนะทุกคนเนาะ นี่นี่นี่ทุกคนครับ แล้วก็จะมีผ้าพันคอ เป็นแบบผ้าพันคอลายไฟนะทุกคนนะ แบบเท่จัดๆเลยนะฮะ ส่วนกางเกงก็น่าจะมีขาสั้นรัดดีไซเนอร์นะฮะ เหมือนจะเป็นเซตกับ อ่า เป็นเสื้อเซตกับตัวนี้เลย นะครับ ต่อไปนะฮะ จะมีกางเกงสูทแมวด้วยนะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ ก็ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ส่วนรองเท้าน่าจะเป็นรองเท้าแตะผงดาวนะฮะ สองร้อย เพชรนะฮะทุกคนนะ นี่ครับทุกคนครับ ผ้าคลุมไว้ลายนะ อย่างสวยอะทุกคนแบบดูดีเกิน แบบสวยเกินนะฮะ ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับทุกคนครับ แล้วก็จะมีกระเป๋ากีฬาแบบ เอช เอช นะฮะ เป็นชื่อแบบชื่อเกมเลยทุกคน เป็นชื่อย่อเว้ย ส่วนเมคอัพนะครับ ก็จะมีดวงดาวในตานะครับ ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ทองนะครับทุกคนครับ ส่วนจมูกก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าแดงก้ำกวมนะฮะ อันนี้ก็ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรนะครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับ ส่วนสีผิวผมรู้สึกว่าจะมีสีน้ำมันหก อัปเดตเข้ามาก็ แปดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ส่วนสีก็สีน่าจะไม่มีอะไรอัพมานะฮะ เฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยนะเฟอร์นิเจอร์ ส่วนพื้นหลังก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ โอเค ของก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาใหม่เนี่ยพี่ก็จะมาบอกน้องๆนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ